สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะชีวิชาชาตินังเทปะมันตาคาทังวิยายันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสายังอาณาเกตัมหิ สัพพทาสัพพทาสัพพปานินังสัพพะโสปินิวาเรติปาริตัมตัมพะนามาเหยันตุนิมิตังอาวะมังคาราชโยชามานาโปสะกุณาสาสะโท ปะภะคะโหสุโสปินังอากันตังพุทธธรรมสังขานุภาเวนาวินาสเมนโต นาบัดนี้จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาพันลนาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณระงับดับอุปสังหรณ์ทั้งหลายต่างๆ เป็นโจรภัยอัคคีภัยอุทุกภัยมรณะภัยซึ่งเป็น เกิดแต่ข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามเทวดานิมิตให้เห็น เหตุต่างๆในเรือนก็ดีเครื่องบริโภคนุ่งห่มหัวควายให้เป็นอุบัติเหตุซึ่งเป็นบุพานิมิตบดีท่านฐานาธิบดี
มันเนาะ
เมธีเจ้าเจ้าของบ้านเฮือนจัง เฮือนหวังจะระงับดับข้ออันปรากฏในเฮือนศาลบ้านซองจึงนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาสวดพระพุทธมนต์
มันล้มมันล้ม
ขับไล่อันตรายให้พินาศไปแต่ภัยทั้งหลายจะเสื่อมสูญไปก็ต้องอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นปฏิภาหนโยบายป้องกันอันตรายทั้งหลาย สมตามพันละยายซึ่งเป็นไวยากรณ์ภาษิตว่ายันทุนิมิตังอาวะมังคาราเป็นอาทิอัน มีนิมิตอันชั่วร้ายอันใดด้วยเสียงนกเป็นที่บ่ชอบใจอันด้วยบาปเคราะห์อันใดด้วยสุบินอันบ่พอใจอันด้วย มีอยู่ของสิ่งเหล่านั้นจงพินาศไปด้วยพุทธานุภาพพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า อธิบายว่านิมิตชั่วร้ายนั้นได้แก่สิ่งที่ปรากฏขึ้นของกองระฆังบ่ได้ตีดังขึ้นเององค์น้ำหม้อหนึ่งห้องแมงมุมตีท้องหนูห้องเนอเหือนพิษธรรมดาไก่สีข้ามาออกลูกบนเหือเลือด ตกนกตายต่อหน้ากิ่งไม้หักลงมาโคกระบือทุกบวงถือเสือก เหือนห้องลอคาตาขเมนเห็นงูทำทานกลางวันขี้ไข่ข้างเสือเครื่องนุ่งห่ม แล่นแล่นแล่นขึ้นบ้านฟ้าพานาและเหือนเป็นนิมิตชั่วร้ายแต่ละอย่างเสียงนกเป็นที่บ่ชอบใจนั้นได้แก่เสียงนกเขาแมว เสียงนกกูฮูกนกขี้เทและบางเสียงผายทุกห้องเฮียกทั้งข้างบนและข้างล่างเสียงบินบนดังคึกคืนเหล่านี้เป็นเสียงที่บ่ชอบใจ ทำให้คนผองใส่ย่องเกาเจอสันวันไหวบาปเคราะห์นั้นได้แก่ข้อปีข้อวันข้อยามข้อสุข เขาเคาะเศร้าแทรกต้องพระราหูพระลัคนาตัว พึ่งตัว เสวยสตาคาธาตุสูนเหือนเข็นขว้างจันไหลทางพระภูมิเจ้าที่ซึ่งให้หายแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเหือน รวมความบาปเคราะห์สู่บินสัวอันบ่พอใจนั้นได้แก่ฝันต่างๆคือฝันว่าได้ฟ้อนได้ลำขับห้องประดับประดาร่างกายควายสน ตกต้นไม้เข้าจับกลุ่มมัดซอกตี เขียนตีโพยตี เขียนตีบวยฟันหลุดลวงขี้เกวียนขี่รถเล่นเบาเล่น เครื่องบินแห่กฐินและบั้งไฟความฝันทั้งหลายเหล่านี้เป็นความฝันอันชั่วร้ายอุบัติ ทั้งสี่นี้คือนิมิตชั่วร้ายสองเสียงนกที่บ่ชอบใจสามบาปเคราะห์ชั่วร้ายสี่ เห็นเหตุอันชั่วร้ายทั้งสี่นี้อวมงคลคือเป็นของบ่ดีให้โทษแก่ผู้ใดถึงความประสบพบเห็นเหตุถึงความวิบัติแห่งทรัพย์สินสมบัติก็มีบางป่วยไข้แทบประดาตายก็มีบางพวกถึงแก่สิ้นชีวิตคือตายไปก็มีบวง ส่วนเคยผ่านมาแล้วจึงมีความตระหนักตกใจคิดว่าสิ่งปกป้องภัยทั้งสี่นี้บ่ให้เกิดถึงตนบางคนหา เสียเครื่องรางของเสียเครื่องรางของขลังและเครื่องบวงสรวงบูชาเทวดาบูชาด้วยข้าวดำข้าวแดงแกงส้มแกงหวานตรงเก้าห้องเก้าหลักเก้าปักบางพวกถือต้นไม้ภูเขาที่พึ่งทั้งหลายเหล่านี้ บ่ได้เป็นที่พึ่งอันอุดมสมกับภาษิตว่าพา หูเวสารนังยันติปปะตานิวานานิจาอารามลุขเจตายานิมานุสาภัยยชัต พายชิตาเป็นอาทิมนุษย์ทั้งหลายเมื่อภัยมาถึงตน เข้าเอาต้นไม้ภูเข้าป่าเป็นที่พึ่งเหล่านี้บ่เป็นที่พึ่งอันเกษมหาปลอดภัยบ่ได้ถ้าปวงสนมีภัยมาถึงตนหาวัตถุมาป้องกันอันตรายที่แท้จริง นั้นให้น้อมเอา พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตรงกับภาษิตว่าโยจะพุทธายัญจะธัมมายัญจะสังฆายัญจะสารนังคาโตเป็นอาทิ ผู้ใดถึงพระพุทธด้วยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วยว่าเป็นที่พึ่งเป็นสารณะอันเกษมอุดมของผู้นั้นเมื่อผู้นั้นอาศัยสารณะนี้แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ ทั้งปวง เสนียดจัญไรทั้งหลายที่ได้เห็นแล้วได้ยินแล้ว ซึ่งเกิดในบ้านเฮือน รั้วสวนไร่นา ด้วยอำนาจรัตนะทั้งสาม ลบล้างสิ่งเหล่านี้หื้อสิ้นไปด้วยภาษิตว่า สัพพะชีวิชาตีนัง ทิพพมังคตาคาถัง ดังนี้เป็นอาทิ ดูก่อนเทวดาทั้งหลาย อันยายังอยู่คู่ทิศทั้งปวง ตุมเห อันว่าเทพคณาเจ้าสุนาน ก็จงฟังเอาสาธุด้วยดีเถิด ยันปาริตตัง อันว่าปาริตตะอันใด นิวาเรธาติ ก็ห้ามเสีย ปาริสายัง ยังคำกังวลอันตรายทั้งมวล เสสาจาปี อันบ่หื้อเศษเหลือสักอัน สัพพะโสปิ แม้นด้วยประการทั้งปวง สัพพะปาณินัง แก่สัตว์ทั้งปวง อานัตถา อานัตกะเขตตุมหิ อันอยู่ในอาณาเขต สัพพะทาเน ในที่ทั้งมวล สัพพะทา ในการทุกเมื่อ ทิพพมนต์คาถัง วิยัง เป็นดังมนต์ทิพย์และยาทิพย์ นาเสติ ก็ระงับด้วยดับหายเสีย วิสังยัง พิษโครัง ควรพิลึกมาพึงกลัวมากนักหนา สัพพะชีวิชาชาตินัง แห่งชาติพิษทั้งปวง มายังปาริตตัง อันแล้ว ปาทวีสัพพัง แผ่นดินทั้งมวล อันมีในทีปทั้งสี่ มีทีปน้อย 2,000 เป็นบริวาร ชยะ ชยะ จงเป็นชัยนาภาพ แพ้ข้าศึกศัตรูและอุปัทวะทั้งมวล อนุรักขันตุ จงรักษา มังคะ อโรคายัง อันหาพยาธิบ่ได้ สุเขนจะ ด้วยอันใด ให้อยู่ดีมีสุขเถิด นาวะโร นาวะโคหาจะ อันว่าเคราะห์ทั้งหลาย สัพพะโสปิ ด้วยประการทั้งปวง อาทิ จันทร์อังคาร คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคารก็ดี พุธพฤหัสบดี คือว่าพระพุธพฤหัสก็ดี ตถาอังคา โสกุ โสสุกาโรหะ ราหุเกตุจา คือว่าพระพุธ พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระลัคนา พระเกตุ เสเตปิ นาวะโคหา เคราะห์ทั้งหลายเก้าตนฝูงนั้น อนุรักขันตุ ก็จะระงับดับหายยังท่านผู้นั้น อโรคายัง อันหื้อหาพยาธิบ่ได้ สุเขนจะ ด้วยอันหื้อเป็นสุข เตจะ อานุภาเวน ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า เพื่อหื้อระงับดับหายเสียยังอุปัทวะทั้งมวล อิทัง รัตนะตะยัง คือแก้วทั้งสาม วิหายะ จงหื้อระงับดับเสียอุปัทวะอันตรายทั้งปวง ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์จงอานุภาพหื้อพ่อเฮือนแม่เฮือนนี้และสัตว์ทั้งปวงพ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกขาปัตตา จะ นิทุกขา ผู้ถึงแล้วซึ่งทุกข์จงเป็นผู้บ่มีทุกข์ภัย ภยปัตตา จะ นิภยา ผู้ถึงแล้วซึ่งภัยจงเป็นผู้บ่มีภัย โสกปัตตา จะ นิโสกา ผู้ถึงแล้วซึ่งความโศกจงเป็นผู้บ่มีโศก ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าทั้งปวงจงอนุโมทนาซึ่งบุญอันข้าพเจ้าทั้งหลายก่อสร้างด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ สัพพสัมปติสิทธิยา เพื่ออันสำเร็จสมบัติทั้งปวง ซึ่งเป็นของมีอยู่ในเฮือนด้วยอำนาจข้าพเจ้าทั้งหลายหื้อทานด้วยศรัทธา รักษาศีล เจริญภาวนา ฟังพระสัทธรรมเทศนา คัจฉันตุ เทวตาคตา เทวดาทั้งหลายที่มาแล้วซึ่งนิมิตหื้อเห็นอุบัติเหตุ เคราะห์เข็ญ ทุกข์โศกโรคภัย เชิญกลับไปยังทิพย์วิมานอันเป็นที่อยู่ของท่านพร้อมเคราะห์อันร้าย สัพเพสัพพะ สัพเพพุทธา สัพเพพุทธา ปรปัตตา พระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยล้วนพระกำลังทั้งหมด ทั้งกำลังแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า ทั้งกำลังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายด้วย ข้าพเจ้าขอเหนี่ยวน้อมเอาพระกำลังมาปกป้องรักษาเจ้าบ้านเจ้าเฮือนทรัพย์สมบัติ สัตว์พาหะด้วยเดชแห่งกำลังทั้งหลายเหล่านั้นจะระงับดับเหตุซึ่งเกิดขึ้นแล้วนั้นให้เสื่อมสิ้นไป อาศัยพระกรุณาพระพุทธเจ้าที่พึ่งอาศัยได้ในภาษิตว่ามหาการุณิโกนาโถ ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบด้วยมหากรุณา หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรนตวาบารมีสัพพะ ยังบารมีทั้งหลายให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ภัยกำลังคุกคามอยู่ก็ดี ภัยอันจะเกิดขึ้นในข้างหน้าก็ดี ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดม เอเตนะ สัจจวาเชน ด้วยคำสัตย์ที่ข้าพเจ้ากล่าวนี้ เหตุเต ชัยมังคลัง ขอเป็นชัยมงคลจงมีแก่ท่านผู้เป็นเจ้าบ้าน และท่านพุทธบริษัทที่มาในงานนี้ ชยันโต โพธิยา มูเล พระพุทธเจ้าทรงเผชิญมาในใต้ต้นมหาโพธิ์ ถึงความเป็นผู้เลิศแล้ว ทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้เจริญความยินดีแก่พวกศากยราชว่าพระองค์ชนะมาร อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิปุคคะเล อันเป็นชัยมงคลเหนือใบบัว คือปัตตภีอันเป็นประธานฉันใด ขอท่านผู้เป็นเจ้าของบ้าน และผู้มาในงานคราวนี้จึงเป็นผู้ชนะเสนียดจัญไรทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วนั้น ให้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า สนะมานัง สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง ท่านทั้งหลาย ประพฤติชอบเวลาใด เวลานั้นเป็นฤกษ์ดี ยามดี มงคลดี สว่างดี รุ่งเรืองดี สุขโณ สุมุหุตโต จะ ขณะดี คู่ดี ซึ่งข้าพเจ้าบูชาและประพฤติด้วยกายวาจาใจเป็นทักขิณาวัตร ส่วนเบื้องขวาจงเป็นประโยชน์ความสุขความเจริญ ในพระศาสนา อาโรโค สุขิโต โหติ สหสัพเพหิ ญาติภิ อย่าได้มีโรคภัยอันใดมาถึงตนพร้อมด้วยญาติและบุตรธิดา พุทธเตเชนะ ธัมมเตเชนะ สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ทุกขา สัพเพ ภยา สัพเพ โรคา ขอสัพพะอุปัทวะทุกขภัยไข้ทั้งหลาย วูปสะเมนตุ เต จงสงบไปด้วยดี ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้าที่ได้เคารพสักการะบูชา จงประสิทธิสารพระพรทั้งสี่จงสถิตอยู่ในสกพิสัยสันดานของท่านทั้งหลาย เจ้าภาพ สัพพะพุทธา สัพพะธัมมา สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจพระรัตนตรัยทั้งสามที่ได้กล่าวมาแล้ว ขอเทพเจ้าทั้งหลายจงมาอภิบาลรักษา แต่ท่านเจ้าภาพและท่านพุทธบริษัทให้ปลอดภัย ให้ปลอดภัยวิบัติทุกประการดังวิสัชนามานี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล